สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ต้องเคลียร์พบกับคุณผู้ชมอังคารที่ 9 ธันวาคม 2568 นี่คือวันที่ 2 ของการ ปกป้องอธิปไตยเหนือดินแดนของประเทศไทยจากการรุกรานของชาติที่ทรยศคนทั้งโลกอย่างเขมร ชาติที่ไม่เคยมีความกตัญญูรู้คุณใครในโลกนี้อย่างเขมร และก่อนที่จะเข้ารายการก่อนที่จะพบกับแขกรับเชิญของผมนะครับความสูญเสียของทหารหาญของไทยยังคงเกิดขึ้น เรื่อยๆ ก่อนเข้ารายการนี้ได้รับทราบว่าความสูญเสียของทหารไทยเกิดขึ้นเป็นรายที่ 4 นี่คือความเจ็บปวด และนี่คือสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นถ้าเราไม่มีเพื่อนบ้าน ที่เป็นชาติไร้สำนึกไร้อารยธรรมอย่างเขมรครับเพราะฉะนั้น ท่านนายกรัฐมนตรีครับ จัดการให้สิ้นแบบม้วนเดียวจบ และบังคับให้คุกเข่าสมซานมานั่งคุยกับเราหรือจะคุยแบบกระปริดกระปรอยเหมือนเดิม ผมอยู่กับแขกรับเชิญของผมครับนั่นก็คือคุณเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณต้น
สวัสดีครับขอบพระคุณมากครับพี่เทพไทย
โอ้โหเกริ่นรายการเสียเหมือนกับว่าคิดว่าจะไม่ไป เขมรแล้วใช่ไหมเนี่ย ฮะออกเกริ่นจั่วหัวรายการพูดจา คุณเข้าใจหรือเปล่าฮุนเซนดูอยู่ในรายการคุณอะ Top News เนี่ยนะ
ไม่มีใครคบหรอกครับ
ฮุนเซน
ไม่มีใครคบไม่มีใครอยากจะไปหรือคุณเทพไทยอยากไป
เอาเหรอ คือผมเนี่ยคิดนะเมื่อก่อนนะ คิดว่า ไปเที่ยวถึงยุโรปไปเที่ยวอเมริกานะข้างๆบ้านเนี่ยอยากจะไปเที่ยวบ้าง
ฮะ
คือลาวก็ไปมาแล้ว
ครับ
พม่าก็ไปมาแล้วมาเลสิงคโปร์ไปมาแล้ว
ครับ ครับ
เวียดนามก็ไปมาแล้ว
ครับ
เรือเขมรนี่แหละยังไม่ได้ไปไม่เคยได้ไปสักที
ไปสักหน่อยไหม
คือ พอถึงตอนนี้ผมก็ตั้งแต่เอาอย่างนี้ว่าตั้งแต่ผมเป็นโฆษกส่วนตัวให้คุณอภิสิทธิ์
ครับ
แล้วก็ตอบโต้กับคุณเซน
ฮะ
ตั้งแต่นั้นมาผมก็เสียวสันหลังวาบเลยคือไม่ก็เรียกว่าไม่แน่ใจจะไปคือไม่อยากไม่กล้าไปอ่ะพูดตรงๆไม่กล้าไป
ทีนี้อย่างนี้ครับคุณเทพไทยเอาเราเข้าเรื่องเมื่อกี้ที่ผมเกริ่นไปเนี่ยผมรวบรวมความรู้สึกของคนไทย
นะ ครับ
ก่อนเข้ารายการไม่เกิน30นาทีมีรายงานข่าวออกมาว่าทหารหาญของไทย เสียชีวิตพลีร่างกายเป็นรายที่
ครับ ครับ
4คนไทยตอนนี้เดือดมากคุณเทพไทย
ฮะ
เขมรเป็นชนชาติที่ไม่มีใครคบอยู่แล้วในโลกนะวันนี้ไม่มีใครอยากจะไปแต่ทีนี้จะถามคุณเทพไทยว่า
อืม
คุณอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีณขณะนี้ความสูญเสียขนาดนี้
ครับ
ม้วนเดียวจบไปเลยดีไหม
คือม้วนเดียวมันต้องให้จบอยู่แล้วถ้าพูดถึงนะ
ฮะ
ผมว่าคุณอนุทินผมไม่รู้นะว่าเขาคิดยังไงนะเพราะเขาเป็นนักการเมือง แต่ว่าทหารเนี่ย ผมเนี่ยอ่านสัญญาณดูจากเสนาธิการฐานบก พลเอกชัยพฤกษ์ ด้วงประพัฒน์ใช่ไหม
ฮะ
โอ้พูดเนี่ยถูกใจผมมากเลย
ต้องริดรอนให้ศักการลบของกัมพูชามันพิการไปเลยจะได้ไม่มาเป็นปัญหากับเราอีก
ก็คือว่ามันจบไปเลย ศักยภาพทางการทหารเนี่ยจบ จบไปอีกนานแสนนาน
ไม่มาเป็นเสี้ยนหนามเราอีกเอาพูดตรงๆนี้เลย
อย่างเงี้ ยอันเนี้ยผมว่าทหารเนี่ยโอเคเลยนะ
ฮะ
ทหารก็อยาก และผมว่าผมก็อ่านใจทหารว่าอยากตั้งแต่วันที่28กรกฎาคมเวลาเที่ยงคืน
ที่มีใครบางคนไปเซ็นสัญญาหยุดยิงตอน6 โมงเย็นด้วยตอนแรกจะเอา6 โมงเย็นด้วย
ใช่ และไปเอาเที่ยงคืนมันไม่สะเด็ดน้ำไง
ฮะ
ใช่ไหมล่ะปราสาทตาควายมันยังเห็นอยู่ไงจะเอาไม่ได้ยังเห็นอยู่ข้างหน้า
ครับ
แล้วก็มันหมดเวลาพอดีไง แล้วมันเป็นแผลใจสำหรับทหารไงนั่งดูอยู่มันก็ตำตาเมื่อไหร่จะเอาคืนมาให้ได้มันนี่มันของเราแท้ๆไง
แล้วหลังจากวันนั้น พวกเขมรทั้งหมดก็ยังทำตัวกวนบาทาทหารไทยอยู่อีกทุกวัน
อ๋อมันก็หาเรื่องอยู่ตลอดเวลาแล้วมันก็เยอะๆไง
เราก็ยังเหยียบกับระเบิดขาที่6ขาที่7อยู่เลย
ผมว่ามันเป็นประเทศเดียวในโลกนะ ที่มันชอบมันวางกับระเบิดเก่งที่สุดนะ ผมว่าอันนี้จริงๆถ้าอยู่แถวบ้านผมนะ ผมไม่ไปดักหมูเถื่อนหรือว่า ไก
วาง่แล้วเหรอวางแล้ว <laughs> ฮะ
ป่าวางแล้วไปวางแล้ว เนี่ยไอ้พวกอย่างเงี้ยมันควรจะไปวางแล้วไปดักหมูเถื่อนไปดักอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ไอ้นี่มาโอ้โหมาดักทหารไทยโอ้โหผมเห็นแล้วไหม สมควรประนาม
คือถ้าถอดรหัสนะขณะนี้คุณเทพไทยบอกว่าทางการทหารเนี่ยชัดมาก กะที่จะเอาแบบสิ้นซากสิ้นแผ่นดินกันไปสิ้นถอนรากถอนโคน
ครับ
ส่วนทางการเมือง ยังไม่รู้ว่าเป้าวางไว้ถึงขนาดไหนถูกไหมฮะถ้าอย่างนี้ผมถามคุณเทพไทยเคยเป็นโฆษกประจำตัว
ครับ ฮะ
ของอดีตนายกรัฐมนตรี
ครับ
ก็ต้องอยู่ใกล้ชิดกับขั้วอำนาจ ลักษณะของฮุนเซนนะวันนี้ก็ต้องถือว่าฮุนเซนเป็นผู้นำเขมรเต็มตัวอยู่แล้วต่อให้เป็นพ่อนายกก็เหอะ
ครับ
ทั้ง สู้ตายกับไทยโดยที่ศักยภาพก็ไม่ถึงทั้งปล่อยภาพของนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินกับอีแค่ตอนเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยเป็นเจ้าภาพจัดประชุมผู้ว่าเพื่อหวังดิสเครดิตแบบนี้เขาเรียกว่าไฟธาตุแตก ใกล้ จะสิ้นสติหรือยังสำหรับฮุนเซน
คือ ฮุนเซนงัดลูกไม้เก่าๆ ถ้าภาษาโบราณก็เรียกลูกไม้คู่ลิงกิน ก็คือว่าปล่อยภาพ ออกมาซึ่งคือเคยปล่อยภาพ และปล่อยคลิป ในกรณีของนายกอุ๊งอิ๊ง แล้วก็ประสบความสำเร็จไงปั่นป่วนกันทั้งประเทศไงและประเทศก็มีปัญหาทางการเมืองไง
ครับ
ก็คิดว่ารอบนี้ถ้าหากว่าปล่อยภาพของ อนุทินออกมาอีกเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวคนมันจะศรัทธาเสื่อมศรัทธาอนุทิน เหมือนกับอุ๊งอิ๊งไงมันจะเป็นประเด็นทางการเมืองไง ก็เลยปล่อยออกมาคิดว่าไม้เด็ดไงคิดว่าเป็นอันนี้เลยไม้เด็ดพอปล่อยไปปล่อยมามันแป๊กไง
แป๊กดังดังมากด้วยนะ
นังแป๊กเลยอ่ะ
ดังแบบลั่นโลกเลย
แป๊กมาก คือมันไม่มีอะไรคือฮุนเซนเนี่ยแบบจะพูดกับแกหน่อยวะได้มีเวลาดูแกดูรายการเราหรือเปล่าหรือว่าแกกำลังวอสั่งการทหารอยู่ในวอรูมหรือเปล่า คือถ้าคุณจะปล่อยอย่างนี้นะ คุณต้องปล่อยเป็นคลิปให้มันมีเนื้อหาเขาพูดบ้างไม่ใช่คลิปที่คุณปล่อยมานะกับผู้ว่าไพลินนะนายคนนะ มันเป็นการปล่อยคลิปที่เขากินข้าวกัน แล้วก็ทักทายกันแล้วก็ปล่อยคลิปที่เขาทำบุญ เสริมดวงให้เป็นสิริมงคลแล้วมันจะเป็นประเด็นได้ยังไง
คือมันไม่มีอะไรที่ส่อว่าคุณอนุทินหรือคู่สมรสจะไปเอื้อประโยชน์จะไปเอาใจเข้าข้างเขมรเลยถูกไหม
ใช่ คือถ้าหากว่าเป็นคลิปเอาอย่างไงเป็นคลิปที่ คุณอนุทินไปพูดกับใครคนใดคนหนึ่งก็ได้ไม่ต้องพูดฮุนเซนนะพูดกับผู้ว่าไพลินก็ได้แล้วก็ให้ร้ายประเทศไทยโจมตีใครก็ได้ในประเทศไทยที่มันเป็นประเด็นหรือว่ามีเงื่อนไขอะไรที่เอื้อประโยชน์อะไรและเป็นคลิปอย่างไอ้นี่แหละมันเป็นประเด็นได้
ครับ
แต่ว่าเขาไปโถไปถ่ายรูปไปเช็คอิน
มันเป็นงานด้วยมันเป็นงานประชุมด้วย
แล้วไปยกมือยกไม้อย่างนี้มันจะเป็นประเด็นมีคนถามผมเยอะแล้วมันเป็นประเด็นไหมผมเป็นประเด็นบ้าอะไรก็จะไปเที่ยวก็ถ่ายรูปกันธรรมดา
เทพไทยเสนพงศ์เคยถ่ายรูปแบบนี้ไม่รู้จะกี่รูปต่อกี่รูป
โอ้เป็นเรื่องปกติอันนี้ก็กินข้าวกันก็ถ่ายรูปกันก่อนกินข้าวก็
ฮะ
อันนี้ว่าเป็นสูตรสำเร็จนะคนไทยนะคนไทยนี่หมายความว่าพอนั่งกินข้าวปั๊บนะอันดับแรกพออาหารมาปั๊บถ่ายรูปอาหารก่อน
ครับ ผมว่าคนทั้งโลกมั้งเดี๋ยวนี้ก็ถ่ายเอาไว้เป็นที่ระลึกว่าอ๋อครั้งหนึ่งเคยกินข้าวกับเทพไทยนะ
ทั้งโลกเลยอ่ะ ผม ไม่พอกินข้าวในร้านอาหารพอกินอาหารมาสวยๆถ่ายอาหารก่อนแล้วก็ส่งให้เพื่อน แล้วพอเสร็จจากนั้นพอกินข้าวเสร็จหรือก่อนกินข้าวก็ถ่ายรูปหมู่หน่อยถ่ายหน่อยตอนนั้นก็ให้เด็กเสิร์ฟมาถ่าย
ฮะ
แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อน
ครับ
อันนี้ก็เหมือนกันนี่ผู้ว่าเนี่ยเขาก็ เขาเรียกว่าคลิปถ่ายคลิปเองอ่ะ
อืม
เซลฟี่ถ่ายคลิปเอง
อ่า
ที่ร้านโกเบ
ฮะ
โกเบนี่เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนี่คุณดูเนี่ย มีพนักงานทำร้านอาหารอยู่
ครับ
ก็แค่นั้นเองไม่เห็นมีอะไร
คือ ก็ถึงบอกว่าแบบนี้มันคือไฟธาตุแตกใช่ไหมเริ่มเข้าเขตที่ควบคุมตัวเองไม่ได้ไม่มีสติหรือเปล่า
จนตรอกไม่มีปัญญาแล้ว
จนตรอก
จนตรอก
ใช่ไหม แต่มันมีประเด็นน่าคิดคุณเทพไทยก่อนหน้านี้ฮุนเซนปล่อยคลิปแพทองธารสนทนากับตัวเองถูกไหมเขาบอกเขาปล่อยจนกระทั่งแพทองธารตกเก้าอี้เราก็นึกว่าเฮ้ยตระกูลฮุนกับตระกูลชินวัตรมันขัดแย้งกันหรือเปล่า เพราะว่าตอนนั้นด่าแพทองธารด่าทักษิณเยอะแต่พอมาเป็นอนุทินฮุนเซนก็ปล่อยอีกหวังจะโจมตีแสดงว่าจริงๆแล้วฮุนเซนไม่ได้ขัดแย้งกับใครหรอกแต่ฮุนเซนไม่ต้องการให้ประเทศไทย เหนือกว่าหรืออย่างไร
คือไม่หรอกผมว่า ต่อกรณีของ แพทองธาร กับทักษิณเนี่ยผมเชื่อว่าลึกๆเนี่ยเขามีความสัมพันธ์ส่วนตัวและก็มีผลประโยชน์ทับซ้อน เพราะว่าเขาคบกันมานาน30ปี อนุทินเนี่ยเขาไม่ได้คบกันมาขนาดนั้นเขารู้จักกันผิวเผินไม่มีอะไรลึกซึ้ง
ครับ ครับ
แต่ผมก็คิดว่า ปัญหาของเราก็คือว่าอนุทิน ไม่เจรจากับเขาไง วันที่เขาทอดบันไดเขาอยากจะลงนี่ผมอ่านเกมเลยตั้งแต่ต้นแล้วว่าเขาอยากจะลงจากบันไดจากการสู้รบนี่แหละ ถ้าคุณจำได้นะ พอคุณอนุทินขึ้นเป็นนายกปั๊บ คุณมาเน็ตส่งสารแสดงความยินดี กล่าวว่ามีไมตรีไงแสดงความยินดีถ้าคุณอนุทินไปคุยในวันนั้นนะเอาไงคุณจะเอายังไง เอาจบจะจบไหมแล้วก็ห้ามลอบกัดนะเว้ย ไม่ใช่ว่าหน้าไหว้หลังหลอกนะ อยากจบก็จบอย่างเงี้ย คือตอนนั้นเนี่ยคุณอนุทินก็พูดคุณอนุทินไม่ได้ take action อะไร คุณก็เห็นเนี่ยพอเข้ามาปั๊บคุณอนุทินก็บอกว่าก็ให้ทหารจัดการเต็มที่ เอายังไงผมก็ไฟเขียว 100% คราวนี้ทหารคุณก็รู้อยู่แล้วเนี่ยมันหมั่นเคี้ยวมานานแล้วกับไอ้พวกบ้าเนี่ย เพราะว่ามันเห็นกันทุกวันไง มันเดินลาดตระเวนก็เห็นแต่ละกวนโอ้ยทุกวันอ่ะ
แล้วรอบที่แล้วแค้นสุมอก อีกแค่2 วันกูจะล่อมึงเต็มเหนียวแล้วล่ะ
คุณอย่าว่าแต่ทหารเลย ชาวบ้านนี่ถ้าเขตชายแดนคุณไปฟังเขาสัมภาษณ์เลย เอาจบสักทีอ่ะ
เพราะเขาก็เบื่อแล้วนะ
เขาเบื่อ
กับการต้องอพยพไปอพยพมาเนี่ย
เอาที่ เอาให้มันเด็ดขาดสักทีเอาให้สักทีขี้เกียจจะอพยพแล้ว
แต่ฟังคุณเทพไทยแล้วผมคิดขึ้นได้อีกหนึ่งประเด็น ในตอนนั้นเนี่ยแน่นอนตามที่คุณเทพไทยว่าไอ้สองตระกูลเนี่ย มันคงจะรู้จักมักจีกันมานานอาจจะมีอะไรเราก็ว่าไปขัดแย้งกันเพราะขอแล้วไม่ได้อะไรก็ว่าไป คุณอนุทินที่เลือกว่าจะไม่คุยเนี่ยก็เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าถ้าคุยไอ้พวกนี้ก็ต้องอยากจะได้ในสิ่งที่คุณอนุทินให้ไม่ได้อีกไงก็เลยไม่คุยเป็นไปได้ไหม
คือเราไม่รู้ไงว่าท่าทีของคุณคือเอาพูดก็พูดอันนี้นะผมไม่ได้ว่าคุณอนุทินเดินเกมการเมืองเนี่ย คือ แหมผมเกรงใจเขาอะ
อาจจะไม่เหมือนคนอื่นอย่างนั้นเหรอ
คือแกเอาเงี้ยว่าที่หลายคนเดี๋ยวมันไปเหมือนคนอื่นว่าแกมือไม่ถึงกับการเป็นนายก คุณอนุทินนะ ไม่ถึงกับเป็นนายกเพราะว่าเวลาพูดเนี่ยคือชั้นเชิงแก คนถ้าหากว่าเป็นนายกชั้นเชิงในการพูดเนี่ยมันต้องแน่กว่านี้อย่างเช่นอ่ะผมยกตัวอย่างกรณีที่ทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดเนี่ย คือถ้าเราอย่าวู่วามฉีกปฏิญญานะคือโยนความผิดให้มันก่อนไง โยนความผิดให้มันก่อนว่ามึงเป็นคนฉีกสัญญาเป็นคนเบี้ยว
อืม
เพราะฉะนั้นมึงต้องรับผิดชอบ คุณ อันวาอิบราฮิมคุณต้องรับผิดชอบ
อืม
โดนัลด์ทรัมป์คุณต้องรับผิดชอบคือถ้าโยนความผิดไปให้เขาเนี่ย เราก็จะไม่ผิดไง แต่ว่าพอเราพูดว่าเราฉีกเอง คือเหมือนไม่ง้อกูฉีกเองคือดูกระแสเหมือนกับว่าเอาใจคน ชาตินิยมไง พอถามว่า แล้วไม่รายงานกับ ไอ้โดนัลด์ทรัมป์เหรอไม่ต้อง report ไม่ต้องรายงานใครเห็นไหมพอสุดท้ายโดนัลด์ทรัมป์ไอ้ USTR มันก็ไม่คุยกับเราไง ถ้าตอนนั้นนะถ้าพูดแล้วป้าบอกเขาเลยคุณรับผิดชอบ โดนัลด์ทรัมป์คุณต้องรับผิดชอบคุณเป็นพยานแล้วมันมาฉีกเนี่ยมันมาวางกับระเบิดเนี่ยคุณต้องรับผิดชอบเพราะคุณเป็นส่วนหนึ่งของเนี่ยคือโยนให้มัน รับผิดชอบด้วยไง มันจะได้ดีกว่านี้
อืม
นี่ก็เหมือนปัจจุบันนี้ปัจจุบันนี้นะผมว่าในทางการทูตถ้าผมเป็นคุณอนุทินนะ ผมว่า ผมไม่มีท่าทีก้าวร้าวอย่างนี้ นี่ผมเกรงนะคุณต้นผมเกรงว่าเดี๋ยวโลกมันจะประนามไทยและเราเป็นผู้ร้ายในสายตาโลก
ฮะ
เพราะคุณอนุทินเวลาแกพูดเนี่ย แกพูดเหมือนกับ เอาใจ กระแส แต่ว่าไม่ได้มองระยะยาวอย่างเช่นผมยกตัวอย่าง อย่าง มีคนถามว่าถ้าหากว่า ทาง อันวาอิบราฮิมโดนัลด์ทรัมป์ จะขอเจรจาใช่ไหม
เมื่อวานผู้สื่อข่าวถาม
ถามอ่ะ
บอกว่าท่านต้องคุยกับโดนัลด์ทรัมป์กับมาเลเซียไหม
แกบอกไม่ต้องไปคุยกับเขา
ไม่คุย เพราะนี่คือการขัดแย้งกันระหว่างไทยกับเขมรเท่านั้น
ไปคุยกับก็ไปคุยกับเขมรไปคุยกับเขมรไม่ต้องมาคุยกับเราผมไม่คุยอะไรเงี้ยนะ คืออย่างนี้ผมว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยถ้าผมไม่โดนัลด์ทรัมป์ผมเคืองนะพูดแบบนี้แต่ว่าถ้าคุณอนุทินกลับคำหน่อยนะพูดคำให้มันเป็นภาษาการทูตหน่อยนะ บอกว่าถ้าจะคุยกับผมก็ได้แต่ว่าให้ไปคุยกับฮุนมาเน็ตก่อนไปคุยกับฮุนเซนก่อนเพราะมันเป็นต้นเรื่อง
อืม
คือถ้าพูดอย่างนี้เนี่ยฟังแล้วคุณว่ามันทางการทูตมันลื่นหูไหมล่ะ ถ้าหากว่าโดนัลด์ทรัมป์หรือ อันวาจะมาคุยกับผมก็ได้ครับแต่ว่าผมว่าให้ไปคุยทางนู้นก่อน
อืม
เพราะทางนู้นเป็นคนเริ่ม
ฮะ
อาจจะว่าบอกไม่ต้องมาคุยกับผมบอกไปคุยฝ่ายโน้นอย่างนี้พอฟังปั๊บเนี่ยทางการทูตมัน คือคนเป็นนายกเนี่ยเขาเรียกว่ามันต้องอ่อนนอกแข็งใน ไม่ใช่
เข้าใจแต่ถ้าเราดูท่าทีทิ้งท้ายกันนะ สหรัฐอเมริกาเองค่อนข้างที่จะไม่เข้าข้างเขมรแล้วรอบนี้ยังเหลือก็แต่อันวาเป็นไปได้ไหมผมถามเป็นไปได้ไหมว่าคุณอนุทินเองก็รู้ ว่าอันวามาเลเซียท่าทีแบบนี้แปลว่าอะไรเสียเวลาไม่ต้องไปคุยหรอก
คืออันว่าเนี่ย มันไม่มีประมาไม่มีประโยชน์อะไรหรอกถ้าพูดกันนะ
ก็ใช่ไงเสียเวลาไม่ต้องไปคุยกับมันหรอกอะไรอย่างเงี้ย
คืออันนี้ที่ผมกลัวนะ คือผมกลัว โดนัลด์ทรัมป์
อืม
ผมไม่ได้ว่าคิดว่าประเทศไทยต้องไปลุกไล่เขานะแต่ว่าเขามันเป็นมหาอำนาจ
ฮะ
ไม่พอใจมาเขาบีบอะไรขึ้นมาปั๊บเนี่ยเราซวยไงเราจะเหนื่อย
ฮะ ครับ
แต่ว่าอันวาเนี่ยแกหาเสียง
ครับ
แกมันสถานะเท่ากับประเทศไทยเนี่ยเพียงแต่ว่ารอบนี้แกเป็นประธานอาเซียนเดี๋ยวไม่กี่ปีมันก็วนมาถึงประเทศไทยประเทศไทยก็
นี่ไง ตอนนี้ก็ไปที่ฟิลิปปินส์แล้ว
แล้วเดี๋ยวก็มาไทยเราก็สักเท่ากัน
ฮะ ฮะ
แต่ว่าถ้าหากทางการทูตเนี่ยนะคือเราต้องเอาทุกประเทศนำไปเป็นพวกเรา แล้วก็บีบลอยแพฮุนเซน
ฮะ
ดูดิฮุนเซนจะคบกับใคร
ครับ
ต้องดำเนินการทางการทูตเนี่ยมาเป็นพวกเราให้หมด
ครับ
แล้วก็ล่อฮุนเซนดูดิมันจะอยู่ยังไง
อ่ะ ฮะเอาล่ะนั่นก็คือก้าวย่างของการทูต
ครับ
เดี๋ยวเราพักกันตรงนี้สักครู่เดียวแล้วเดี๋ยวกลับเข้ามาในช่วงต่อไปครับ